อากาศเย็นอาจทำผิวลูกแห้งแดงแตกนะคะ ดูแลทาโลชั่นให้ผิวลูกไว้นะคะ ก็จะช่วยให้ลูกห่างไกลจากปัญหาผิวแห้งแดงแตกค่ะ คุณแม่ถามมาบอกว่าลูกแพ้ง่ายใช้สีไหนคะ จริงๆ คุณแม่จะใช้สีไหนก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าโลชั่นของเด็กคินดี้นั้นนะคะ ไม่มีน้ำหอมผ่านการทดสอบนะคะ dermatological test นะคะ เพื่อให้คุณแม่มั่นใจนะคะ ว่าอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ ต่อผิวนะคะ อย่างผิวทารกแรกเกิดค่ะ แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยนะคะ ในวัยทารกแรกเกิดได้เลยนะคะ มีสองสูตรนะคะ สีฟ้าจะเหมาะกับผิวเด็กนะคะ ที่แห้งแตกนะคะเนาะเนื้อครีมจะค่อนข้างหนักนะคะ บีบออกมานะคะ แล้วก็ทาลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะทาแล้วนะคะ ชุ่มชื่นนะคะ อยู่ยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เหนอะหนะผิวหลังทาค่ะ หนาวนี้ไม่อยากให้ผิวลูกนะคะ แดงแห้งแตกนะคะ จัดหนักเป็นโลชั่นคินดี้นะคะ หลอดสีฟ้าได้เลยค่ะ หลอดสีเขียวนั้นนะคะ เหมาะกับผิวลูกที่ปกติดีนะคะ ไม่แห้งลอกนะคะ เนื้อครีมนะคะ ก็จะมีความหนักน้อยกว่าสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ ดูแลทาลงไปนะคะ ที่ผิวลูกนะคะก็จะช่วยปกป้องปราการผิวลูกนะคะทำให้ผิวลูกแข็งแรงไร้กังวลใจนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ทาแล้วซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยค่ะ ผิวลูกปกตินะคะ ก็จัดเลยหลอดสีเขียวค่ะ ราคาก็คือดีมากเลยนะคะ อย่าคิดเยอะอยู่ใหญ่นะคะ กดไปสองหลอดแบบนี้นะคะ ไว้ตุนไว้ใช้ยาวๆได้เลยค่ะ พิกัดจิ้มได้เลยแต่การด้านล่างคลิป